นะคะ นักเรียนมาดูนะคะ ในเรื่องการจัดเก็บข้อมูลนะคะครูจะรีวิวในส่วนของการจัดเก็บข้อมูล ครูจะสร้างเป็นแบบฟอร์มการเก็บข้อมูลการขาดเรียนนะคะของนักเรียนนะคะ ในนี้จะเป็นนักเรียนชั้นม ห้า ทั้งทุกทุกห้องนะคะ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนอยากจะเอาไปแปลงอย่างที่ครูบอกเนาะ นักเรียนสามารถที่จะจัดเก็บเฉพาะ ห้องเราก็ได้นะคะ นักเรียนก็อาจจะเอาในส่วนของชั้นเนี่ยออกไป อาจจะลบทิ้งก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นเลขที่แทนก็ได้ ให้เพื่อนสามารถกรอกเลขที่ได้อะไรเงี้ย เวลาเราไปเรียงข้อมูลมันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็สาเหตุการขาดเรียน อันนี้คือแบบฟอร์มนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ที่ครูได้พานักเรียนชั้นม ห้าทับสอง เนาะ สร้างขึ้นมานะคะ นักเรียนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันอ่ะวิธีการสร้างนะคะ Google Form แบบนี้นะคะ นักเรียนเข้ามาที่ อันดับแรกเลยนะคะ หนูก็ บวกขึ้นมาใหม่ก็ได้นะคะ เราถ้าใครไม่มาที่หน้าต่างของ Google นะคะ หนูก็พิมพ์เข้าไปเลยว่าตรงนี้นะคะว่า google dot com google dot co dot th อะไรก็ว่าไป นะคะ พอนักเรียนมันกดเข้ามาแล้วนะคะ แอปที่เราจะเลือกใช้จะเป็นแอปของ Google นี่แหละนะคะ ก็มาที่ เก้า จุดนะคะ มาที่ เก้า จุดตรงนี้เลื่อนมาหา อ่า มันจะเป็นสัญลักษณ์สีม่วงแบบนี้ เป็นภาษาอังกฤษก็ฟอร์มเหมือนกันนะคะ เป็นภาษาไทยก็ฟอร์มนะคะ มาตรง Google Form ตัวแอป Google นะคะ ก็จะพานักเรียนเข้ามาที่แอปที่ชื่อว่า Google Form ทีนี้เวลานักเรียนจะสร้างฟอร์มใหม่นะคะ จริงๆแล้วใน Google Form มันมีเขาเรียกว่าเป็นเทมเพลตหรือเป็น พวก ตัวอย่างอัตโนมัตินะคะ ให้เราได้เลือกใช้กัน ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเลือกใช้ตามที่เขาสร้างแกลเลอรี่ไว้ให้แล้วเนี่ยก็ได้นะคะ แต่โดยปกติก็จะครูก็จะไม่ใช้นะคะ ก็จะใช้ในส่วนของการเริ่มแบบแบงค์เลยก็คือว่างเปล่าเลย ก็คือ เรามาคลิกที่ปุ่มนี้นะคะ คือปุ่มที่ชื่อว่าว่างเนาะคลิกเข้าไปนะคะ คลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะ นักเรียนจะเจอหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา มันก็จะมีในส่วนที่เขาเรียกว่าฟอร์มไม่มีชื่อ ในส่วนที่ฟอร์มไม่มีชื่อจะมีอยู่สองจุดด้วยกันนะคะครูจะพานักเรียนทำความรู้จักในหน้าต่างของ Google Form ก่อนนะคะ ฟอร์มไม่มีชื่อทั้งสองจุดนี้ใช้งานต่างกันอย่างไร ด้านบนมันคือชื่อ เขาเรียกว่ามันเป็นชื่อไฟล์ นะ ที่บอกอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะเห็นว่ามันจะทำไมถึงต้องบอกเนาะ อ่า ข้างล่างก็คือเป็นหัว เขาบอกว่าเป็นหัว เป็นหัวข้อก็ได้นะคะ เป็นหัวข้อหรือเป็นชื่อของแบบฟอร์มก็ได้นะคะอ่ะทีนี้เรามาลองสร้างเนาะครูก็มาเปลี่ยนนะคะ เวลาจะเปลี่ยนก็เอาเมาส์นะคะ มาคลิกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเป็น cursor กระพริบกระพริบแบบนี้ ลบนะคะ ลบออก ใส่คำว่า แบบฟอร์ม การ ขาด แบบฟอร์มข้อมูล การขาดเรียน แบบนี้นะคะอ่ะพิมพ์เสร็จแล้วเนาะ แล้วนักเรียนเอาเมาส์เวลาสร้างหัวตารางเสร็จนะคะ สร้างหัวข้อเสร็จหนูเอาเมาส์มาคลิกตรงส่วนบนครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะ ส่วนนี้จะดึงเอามาจากชื่อของแบบฟอร์มทันที ทีนี้มันทำงานสัมพันธ์กันแบบนี้นะคะ เราก็ อาจจะคือบางทีชื่อหัวตารางมันอาจจะต้องมีรายละเอียดที่มันเยอะชื่อไฟล์มันก็จะยาวใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถที่จะ ทำให้มันสั้นได้อ่าครูก็จะทำให้สั้นด้วยแล้วก็สื่อความหมายด้วยนะคะ ก็จะเป็นครูเป็นคนสร้างเนาะครูก็จะใส่ไปสิริพรเพราะว่าห้องเราอาจจะมีคนเยอะนะคะ สิริพรอ่ะลบ อาจจะใส่แค่ ลบคำว่าแบบฟอร์มออกแล้วก็ใส่ว่าข้อมูลการขาดเรียน อย่างเงี้ยนะคะเห็นไหมมันก็จะไม่เหมือนกันแหละนะคะในส่วนของไฟล์ก็จะเป็นชื่อไฟล์ว่าสิริพรข้อมูลการขาดเรียน ดูได้จากตรงไหนอ่าก็ดูได้จากตรงนี้นะคะอันนี้ครูครูอย่างงนะนี่ครูเปลี่ยนหน้าต่างครูเปิดไว้สองอันเฉยๆนะคะครูเปิดไว้สองอันเนาะ อ่าครูก็จะกลับมาตรงนี้นะคะในหน้าต่างนี้ครูจะกลับมาตรงนี้แล้วครูจะกลับมา มาที่รูป หน้าฟอร์มแบบนี้นะคะรูปสัญลักษณ์ฟอร์มแบบนี้จะเปิดให้ดูเฉยๆว่าอ่ะเนี่ยเห็นไหมคะครูก็จะสร้างชื่อสิริพรข้อมูลการขาดเรียน ชื่อเดียวกันเป๊ะเลยเนาะกับข้างล่างนะคะเมื่อเจ็ดวันก่อน อ่าไม่ซีเรียสเนาะ อ่ะนะคะนั่นแหละค่ะอันนี้ก็คือชื่อไฟล์นะคะเวลาเราเปิดมาคราวหน้าเราจะมาดู ไฟล์นี้เราก็คลิกเข้าไปตรงนี้เลยอ่ะทีนี้อันดับต่อมา นักเรียนมาดูต่อนะคะในส่วนของเครื่องมือที่จะใช้งานนะคะมันค่อนข้างที่จะต้องใช้งานแล้วก็พร้อมๆไปกับในส่วนของการสร้างไปด้วยเลยนะคะเครื่องมือที่จะใช้งานที่ครูจะพานักเรียนรู้จักนะคะอันดับแรกเลยที่เราจะใช้ในในในการเริ่มต้นนะคะการสร้างฟอร์มเราจะสนใจตรงจุดนี้ค่ะ จุดนี้คือเป็นเครื่องมือในการช่วยในการสร้างข้อคำถามเป็นเครื่องมือในการช่วยของการสร้างคำถามที่จะเกิดขึ้นในแบบฟอร์มที่เราออกแบบนะคะนักเรียนอยากรู้ว่าไอ้เครื่องมือพวกนี้ทำอะไรได้บ้างนะคะหนูเอาเมาส์ไปวางเห็นไหมคะพอเมาส์ไปวางปุ๊บก็จะเกิดเลยค่ะเครื่องมืออันแรกก็คือการเพิ่มคำถาม ฉะนั้นแน่นอนในทุกๆการเพิ่มคำถามเราจะต้องใช้เครื่องมือบวกตัวนี้นะคะ เข้ามาช่วยเนาะ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเราก็จะใช้แหละ แต่พอเราสร้างครั้งแรกนะคะ มันจะมีข้อคำถามเกิดขึ้นให้เราหนึ่งข้ออัตโนมัติเลยนะคะ แต่เราสามารถเปลี่ยนรูปแบบนี้ได้ เมื่อกี้ครูข้ามไปตรงนี้ในส่วนของการอธิบายฟอร์ม ตรงนี้นักเรียนสามารถที่จะอธิบายรายละเอียดของการจัดเก็บข้อมูลเรื่องของแบบฟอร์มกะข้อมูลการขาดเรียนได้นะคะ อาจจะอธิบายเป็นการคำชี้แจงก็ได้ ให้นักเรียนกรอกข้อมูลที่แท้จริง ทุกครั้งที่ไม่มาโรงเรียนอย่างเงี้ย อาจจะครั้งไหนที่ใครไม่มาให้กรอกตรงนี้ ครั้งไหนที่ใครไม่มาให้กรอกตรงนี้ เสร็จแล้วพอระยะเวลาผ่านไปสักเดือนหนึ่งหนูจะดึงเอาข้อมูลตรงนี้มาสรุปก็ได้ว่าใครขาดกี่ครั้ง ขาดแต่ละครั้งเนี่ยหนูมีเหตุผลอะไรนะคะ แบบนี้เนาะ อ่ะทีนี้พอมาถึงปุ๊บนะคะ ก็คือในส่วนของเครื่องมือพวกนี้เราจะใช้บ่อยๆเลยคือเพิ่มข้อคำถามครูอธิบายอันอื่นไปพร้อมเลยเนาะ อันที่สองก็คือเป็นการนำเข้าคำถาม อันนี้คือกรณีที่อาจจะเป็นพวกข้อสอบอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วครูจะสร้างเป็นอ่า Word ไว้นะคะ แล้วครูก็ไปนำเข้ามาเลย ครูได้ไม่ต้องพิมพ์ อย่างเงี้ยก็ทำได้นะคะ เครื่องมือที่สามคือมันเป็นการเพิ่มชื่อรายละเอียด การเพิ่มชื่อรายละเอียดคืออะไรล่ะ อ่ะ ลองคลิกดูก็ได้นะคะ ครูจะลองคลิก มันคือข้อมูล อ่ะ เบื้องต้น ครูใส่ประมาณนี้นะคะ มันหมายถึงว่าเคยกรอกข้อคำถามแล้วแบบมันแบ่งในส่วนของหัวข้อไหมคะ คือต้องการใส่หัวข้อแต่ไม่มีคำตอบอ่ะ ไม่ใช่เหมือนข้อคำถามธรรมดา อย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นข้อมูลพื้นฐาน อ่ะ ข้อมูลพื้นฐาน ประมาณนี้ อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เวลาเราสร้างอะไรเข้าไป เราสามารถที่จะลบคัดลอกหรือทำอย่างอื่นได้เสมอๆ เห็นไหมคะ จะมีถังขยะ มีทำสำเนา แล้วก็มีสามจุดตรงนี้ นั่นคือเครื่องมือเพิ่มเติมที่จะสามารถทำอะไรได้มากขึ้นกว่าที่เรามองเห็นเนาะ ก็จะเป็นเรื่องของการอธิบายคำอธิบายนะคะ อ่ะ ถ้าอันนี้ไม่ใช้นะคะ เราก็ลบทิ้งไป เห็นไหมคะ มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ทีนี้ถัดมาอันนี้คือเป็นเรื่องของรูปภาพเนาะที่ถ้าใครได้กรอกอ่าข้อมูลข้อมูล ที เอส ที ที่งานอนามัยโรงเรียนให้กรอกในทุกๆครั้งที่มาโรงเรียนนะคะ ก็จะมีรูปภาพนักเรียนสังเกตไหมจะมีรูปภาพใหญ่ๆที่คุณครูเขาสื่อถึงในเรื่องของการดูแลตัวเองการรักษาการเว้นระยะห่างอะไรต่างๆเขาก็มาคลิกเพิ่มรูปภาพตรงนี้แหละค่ะนะคะ หรือถ้าไม่เพิ่มรูปภาพก็เพิ่มวิดีโออาอาจจะมีวิดีโอในเรื่องของ เรื่องของอะไรอะ การดูแลตัวเองอย่างเงี้ย เดี๋ยวครูอาจจะหาวิดีโอจาก YouTube นี่แหละค่ะ YouTube ปลอดภัยจากโควิด ปลอดภัยจากโควิดอย่างเงี้ย ทำไงเนาะหลักวิธีการรักษาตัวเองเนี่ยค่ะ เอานี้เนาะ นานไหมเนี่ยสองนาทีหนึ่งนาที ควบคุมกรมควบคุมโรคดีกว่า ก็เวลาจะใช้อะไรนะคะก็เนี่ยค่ะจาก YouTube อ่ะคัดลอก ยู อาร์ แอล แค่นั้นเองนะคะ
วิธีการป้องกันตนเองจากเชื้อโควิด
ปึ๊บ อ่าปิดเนาะ แล้วก็มาที่นี่นะคะแล้วก็มาตรงนี้ ปึ๊บอ่า เพิ่มวิดีโอมันจะเพิ่มข้างบนข้างล่างอ่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมเขาก็จะให้ใส่ YouTube แล้วก็ คอนโทรล วี แล้วกดรูปแว่นตานะคะแว่นขยายปุ๊บก็มา เลือกจึ๊กเข้าไปอ่าเห็นไหมคะ นี่ วิดีโอมาโผล่ข้างล่างใช่ไหมใต้คำถามไม่ระบุชื่อใช่ไหมเอาวิดีโอไว้ไว้ข้างบนค่ะเลื่อนขึ้นไปค่ะปุ๊บแน่ วิธี ป้องกัน ตนเองจาก ชื่อจากโควิดละกันอ่ะง่ายๆเนาะอ่า อ่านะคะโอเค อ่าทีนี้นะคะนี่ก็คือวิดีโอเนาะเวลาเราเอาไปแสดงนะคะ ชิดซ้ายกึ่งกลางนี่เห็นไหมดีไหมอ่าดูมีอะไรเนาะอ่ะ อันนี้ก็คือเครื่องมือต่างๆนะคะเอ้าสุดท้ายนะคะก็คือเครื่องมือของการแบ่งส่วน นักเรียนเครื่องมือการแบ่งส่วนเราจะใช้ในกรณีที่ข้อคำถามมันเยอะแล้วมันต้องแบ่งส่วนในเรื่องของการตอบคำถามเช่น คำถามเกี่ยวกับครอบครัวคำถามเกี่ยวกับการศึกษาคำถามเกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันอะไรแบบนี้มันก็จะแบ่งส่วนเนาะอันนี้เราต้องใช้ตัวเพิ่มส่วนนะคะ อ่ะ อันดับแรกเลยนะคะนักจะให้นักเรียนกรอกอะไรอ้าวให้นักเรียนกรอกอันนี้ดีกว่านะคะอันดับแรกเลยเราต้องคิดถึงอะไรคะ ถ้าจะออกแบบในเรื่องของ เกี่ยวข้องกับฐานข้อมูลแน่นอนสิ่งที่เป็นตัวอ้างอิงสำหรับนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกันอ่ะอันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ บ่งบอกว่าเนี่ยคือคนคนนี้นะคะเพราะว่ารหัสนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยรหัสนักเรียนหรือเลขประจำตัวนักเรียนนะคะในโรงเรียนเราจะมีคนคนเดียวที่เลขประจำตัวนักเรียน หนึ่งเดียวนะคะโดยที่มันไม่ซ้ำกันนะคะอ่ะเป็นเลขประจำตัวนักเรียนเสร็จปุ๊บในข้อคำถามนักเรียนจะเห็นจะเห็นว่ามันยังอยู่ที่การเลือกแบบหลายตัวเลือกเนาะหลายตัวเลือกก็จะใช้เอาไว้เวลาทำข้อสอบอะไรพวกนี้นะคะนักเรียนมาคลิกที่สามเหลี่ยมเล็กๆข้างหลังนี่ค่ะ นักเรียนไปลองเปิดดูนะ คลิกปุ๊บนะคะก็จะเจอตัวเลือกเยอะแยะเลยเห็นไหมสิ่งที่เราจะใช้กันก็คือคำตอบสั้นค่ะ อ่าคำตอบสั้นก็คือนักเรียนกรอกได้เลยเนาะ เสร็จแล้วเครื่องมือถัดมาที่นักเรียนจะต้องรู้จักในแต่ละหัวข้อในแต่ละข้อคำถามจะมีคัดลอก ลบ แล้วก็ในส่วนของความจำเป็น ความจำเป็นเนี่ยเราจะเลื่อนไปทางขวา ถ้าเราบังคับให้คนกรอกข้อมูลนั้นต้องกรอกข้อนี้ มันจะขึ้นเครื่องหมายดอกจันสีแดงนะคะ แล้วก็การตรวจสอบการตอบกลับและการอธิบายให้คลิกที่สามจุดด้านหลังแบบนี้ เห็นไหมคะ การตรวจสอบการตอบกลับคืออะไรล่ะ การตรวจสอบการตอบกลับก็คือการที่ อย่างเช่นบอกว่าให้ตอบเป็นตัวเลขนะ อ่า หรือถ้าเป็นชื่อก็บอกว่าห้ามมีตัวเลขนะ ให้เป็นข้อความอย่างเดียว เนี่ย มันเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ อ่า เราต้องบอกว่าจำเป็นเนาะ เลขประจำตัวนักเรียนแน่นอนต้องเป็นตัวเลขนะคะ ปึ๊บ อ่า เป็นตัวเลขเห็นไหมคะ ให้เป็นตัวเลขเป็น เป็นตัวเลข แต่ถ้าเกิดว่ามากกว่าน้อยกว่า ก็จะเป็นเรื่องของพวกอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อายุต้องมากกว่า สิบห้า ปีอะไรอย่างเงี้ย สิบแปด ปีอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ถ้าข้อความที่เพื่อนกรอกผิดมา กรุณากรอกเป็นตัวเลข แบบนี้นะคะ อ่า ข้อที่สอง ข้อที่หนึ่งผ่านไป ข้อที่สองจะง่าย เราเพิ่มคำถามเข้ามาเลยค่ะ แน่นอนต้องเพิ่มอะไรคะ ชื่อ แล้วก็นามสกุล ฟังเฉยๆ ง่วงกันไหมเนี่ย อ่า ชื่อนามสกุลนะคะ ข้อนี้จำเป็นไหม จำเป็นนะคะ อาจจะอธิบายไปว่าให้นักเรียนกรอกชื่อ ให้นักเรียนกรอกคำนำหน้าด้วย อย่างเงี้ย แล้วค่อยกรอกชื่อนามสกุล เวลาเขากรอกเขาจะได้กรอกนางสาวนายอะไรแบบนี้ด้วย ใช่ไหมคะ เป็นการอธิบายเพิ่มเติมให้กับผู้ที่จะมากรอกข้อมูลกับเรา ข้อที่สามจะถามอะไรดี สมมุติว่าแบบฟอร์มนี้นะคะ ใช้สำหรับนักเรียนชั้นมห้า ไว้เพิ่มเนาะ นักเรียนชั้นมห้า อย่างเงี้ยค่ะ อ่า ฉะนั้นตรงนี้ข้อคำถามที่เกิดขึ้นก็น่าจะเป็นลักษณะของการเลือกตอบเนาะ อ่า เราก็ให้เขาใส่ว่าอะไร ให้เขาใส่ว่าชั้นนะคะ ปึ๊บ นักเรียนก็หยิบเอาให้มันเหมาะสมกับแบบฟอร์มของเรานะคะ ที่เราคิดจะสร้างเนาะ มันอาจจะมีเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างก็แล้วแต่ ก็จะใช้มห้าทับหนึ่งอย่างเงี้ย อืม หัวก๊อปเลยนะคะห้าทับ ปึ๊บห้าทับสองก๊อปวางเลยห้าทับสามก๊อปวางเลยห้าทับสี่ ก๊อปวางห้าทับห้าก๊อปวางห้าทับหก อ่าโอเคนะคะแบบนี้จำเป็นต้องตอบไหมเพราะถ้าเราให้เขากรอกเมื่อไหร่อะนักเรียนบางทีเขาอาจจะกรอกได้รูปแบบไม่ได้อย่างที่เราต้องการฉะนั้นแบบนี้เราต้องบังคับให้เขาเลือกเอาเพราะเวลาเขาเลือกปุ๊บไอตัวข้อคำตอบเนี่ยมันจะมาอยู่ในตารางของเราให้เลยนะคะเพื่อนเพื่อนจะไม่ต้องกรอกผิดกรอกถูกแล้วนะคะอ่ะคำถามสุดท้ายนะคะก็คือสาเหตุของการ ขาดเรียนอ่าสาเหตุของการขาดเรียน เขาขาดขาดเรียนด้วยเรื่องอะไรล่ะฉะนั้นนะคะถ้าจะให้เขากรอกแบบ ตอบได้ข้อเดียวข้อหนึ่งข้อใดเขาจะใช้วิธีการเลือกแบบหลายตัวเลือก แต่ถ้าบอกว่าให้เลือกได้สองข้อได้เงี้ยนักเรียนต้องใช้เครื่องมือตัวนี้นะคะ ช่องทำเครื่องหมาย นะคะช่องทำเครื่องหมาย เกิดว่านักเรียนบอกว่าอยากให้เพื่อนเอาไฟล์ภาพเข้ามาด้วยว่าหลักฐานน่ะขาดเรียนแบบนี้จริงไหมมีเอกสารอะไรรับรองบ้างหนูก็ใช้วิธีการอัปโหลดไฟล์ขึ้นนะคะอ่ะเราก็ลองกรอกไปเนาะว่า ขาดเรียนขาดเรียนด้วยสาเหตุอะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวดู สวัสดีค่ะ จ้ะ ถึงไหนแล้วคะ ขับบอกบอกหวานว่าขับเข้ามาได้เลยเพราะว่าพี่รออยู่ตรงตึกเขียว อยู่แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าพี่อยู่ตรงตึกเขียวตรงข้างล่างเดี๋ยวเต็งมาจอดตรง ตรงข้างๆตึกก็ได้ตรง ร่มๆตรงหน้าหน้าป้ายไอ้โลโก้โรงเรียนอะ โอเคค่ะค่ะ อ่ะโอเค ทีนี้นะคะเสร็จปุ๊บนะคะสาเหตุของการขาดเรียนมีอะไรบ้างอันดับที่หนึ่งเลยอาจจะ ติดโควิดอย่างนี้อ่าสังเกต สาเหตุที่สองก็คือมีความเสี่ยงสูงแหม สาเหตุที่สามอาจจะเป็นอะไร อ่าป่วยอะไรแบบนี้เนาะหรือสุดท้ายแล้วอาจจะเป็นอื่นๆก็ได้นะคะถ้าแบบนี้ถ้าบางคนมีความเสี่ยงสูงและป่วยด้วยอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนแบบนี้เลยค่ะเป็นช่องทำเครื่องหมายเนาะ อ่าแล้วก็ จำเป็นนะคะ อ่าแค่นี้เองเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวครูขอพักแป๊บหนึ่งนะคะ ขอพักแป๊บหนึ่ง ครูปิดไปก่อนเดี๋ยวเจอกัน อี พี สองนะคะแป๊บหนึ่ง